สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เจ๊นุ๊กอยู่วัดวาโยนะ ใครจะเอาเลขปิงปองบ้างเจ๊นุ๊กจับ จะได้เลขหามอะ แต่ก็วัดดวงเอาเนาะ
แล้วแต่ชอบค่ะตาม
ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะมา
ได้เลขเนี้ยที่ผัวคนไทยเอาแบบนี้เนี่ย
ขอคนละหนึ่งแชร์ อ่ะสี่ร้อยคนสวัสดีค่ะมา นี่ตอนนี้เจ๊นุ๊กอยู่วัดวาโยนะคะ จับปิงปองไปละ สวัสดีค่ะอ่ะใครจะเอาเลขปิงปอง พิมพ์คำว่า ปลดหนี้ พิมพ์คำว่าปลดหนี้ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะให้แคป นะคะคือเจ๊จับปิงปองแล้วแต่ว่า เดี๋ยวให้ดู อ่ะขอคนละหนึ่งแชร์โอเคพิมพ์คำว่าปลดหนี้ค่ะ อ่ะหกร้อยคนสวัสดีค่ะเจ๊นุ๊กหน้าเปลี่ยนมากค่ะสวยมากโอเคค่ะขอบคุณค่ะมาพิมพ์คำว่าปลดหนี้ค่ะ นี่ตอนนี้อยู่หลวงพ่อวัดวโยนะ อ่ะมาเจ๊ได้จับปิงปองเรียบร้อยแล้ว แต่ก็สุดแล้วแต่ดวงนะเดี๋ยวจะให้แคปใบเขียวด้วย ได้เลขหามอ่ะ อืมก็ทุกคนถ้าชอบก็ตามนะคะ อย่างที่เจนุกบอกว่าเจนุกชอบเลขห้ากับเก้าแต่ว่าเน้นห้าตัวเดียว ก็ไม่รู้ว่าจะมาอะไรนะแต่ว่าตัวเด่นอ่ะชอบเลขห้า นะคะตัวเด่นชอบเลขห้าค่ะทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะหนึ่งพันคน หนึ่งแชร์ก่อนเร็วเลยพิมพ์ว่าปลดหนี้ หนึ่งแชร์ค่ะหนึ่งแชร์ใครกดแชร์ขอให้มูนี้ถูกหวย หนึ่งแชร์แล้วพิมพ์คำว่าปลดหนี้สองแชร์ก็ได้ค่ะด่วนค่ะเร็วมา กดแชร์นะคะใครกดแชร์ขอให้ถูกหวยเดี๋ยวจะให้แคปเลขปิงปอง
คนให้คนเดินไปกับแป๊บเดียว
อ่ามาพร้อมยัง เดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว พร้อมยัง พร้อมแคปยังคนละสองแชร์ตอนนี้แล้วพิมพ์ว่าปลดหนี้ ด่วนค่ะ
เออแบ่งมาดิ
อ่าแป๊บนึงนะขอซื้อลอตเตอรี่แป๊บนึง
เจ็ดห้าก็มี
นี่แหละเอากับมันนี่แหละ
อุ้ย
ไปด้วยกัน
ใบเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นละร้อยครั้งนะเป็นละร้อยข้างบนไอ้ชุดเจ็ดร้อยครับ
พันเจ็ด เจ็ดร้อยอ๋อ
แล้วถ้าสองตัวเหรอ
สองตัวสองสองไอเนี่ย
สองร้อยครับ
อ๋ออย่ามือไม้สั่นสิ
แป๊บนึงนะทุกคนขอซื้อเลขแป๊บนึง
เจ็ดโลกก่อน
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
ชุดสองร้อยครับ
โอเค
ฉันเอาเลขนี้เลิศ
โอ้ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
แป๊บนึงนะทุกคนอุ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแค่กระดาษสี
เฮ้ยอย่าแย่งกู
น่า
ก็มันมีห้า
อย่าห้ามอย่าห้าม
อีดอก
อีหนู
ก็มีแต่เลขห้ามึง
ไหนกูดูก่อน
ก็ก็กูชอบห้า
เออเนี่ยเลขชอบกูเลย
อ่ะไม่เป็นไรมึง
อ่าเนี่ยแหละเพื่อนเนี่ยเลขนี้แหละ
ไหนวันนี้มีห้าบอก ห้าอะไรเนาะ
เออ
กูได้มาแล้วกูได้มาเยอะแล้วนะ
แป๊บนึงนะทุกคนเจ๊ขออนุญาตซื้อลอตเตอรี่แป๊บนึงสองพันคนสวัสดีครับแป๊บนึง แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้แคปแป๊บนึงขอซื้อเลขก่อนนะ
ไม่ก็บอกว่ามันเป็นเลขดังนะไม่รู้ทำไมเลขดังเขาบอกเขาบอกสองเก้าเป็นเลขดัง
นี่เราจุดธูปเล่นได้สองรอบแล้วมั้ง
แป๊บนึงนะทุกคน ขออนุญาต
ไม่เคยซื้อห้าใบเลยนะอาดิ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะขอซื้อหวยก่อน
ครั้งแรก
เนี่ยเจ๊นุ้งไม่สนับสนุนทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
แต่แต่เจ๊แบบเล่นที่อะไร
เก้าหรอ
แต่เจ๊เล่นเองค่ะ
ไม่ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ
คุณแกนะหัดเก็บให้ดีๆนะ
ไหนอ่ะเท่าไหร่
เก้าศูนย์
แหมมึงมามึงจ่ายตังค์ด้วย
ศูนย์เก้า
ดึงแล้วเดินหนีบอก
แป๊บนึงนะคะทุกคน
อันเนี้ยนะ
แป๊บนึงนะทุกคนขอซื้อเลขก่อนนะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะให้แคป เอ่อ อุ้ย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 
หมด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไม่มีหรอ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเหลือเนี่ยมันเหลือแต่ห้าใบนั่นเลยครับสามสิบล้านไปเลย
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอ
เจ็ดเจ็ดน่าจะหมดครับ เจ็ดเจ็ดหมดแล้ว
ลดได้หน่อยไม่ได้หรอ
เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ลดมาแล้วธรรมดาสองร้อยยี่สิบลดราคาลงมาแล้ว
ก็ไม่อยากขอลดนะ
อืมอย่าลดเลยตั้งสามสิบล้าน
อะไรดีอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคน ทุกคนแป๊บหนึ่งอุ้ยสองพันห้าแล้วแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวให้แคป ซื้อหวยก่อนเดี๋ยวให้แคปน้ำแป๊บนึง เก้าก็ไม่มีแล้วหรออะไรดีครับ
ของสองมีไม่มีหรอ
อุ้ย
แต่สองสองสองอ่ะมันไม่มันไม่ออกมานานแล้วนะ น่าจะน่าจะสองปีพอๆกับศูนย์สี่อ่ะ แต่ใช่
เก้าสาม อ่ะ เดี๋ยวหนูมาแป๊บนึง ทุกคนแป๊บนึงสองพันห้าเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูนะ
ห้าสิบค่ะ
เจ็ดเจ็ดมีไหม
เจ็ดเจ็ด อือหือเจ็ดเจ็ดน่าจะหมดครับพี่ไม่หมดมีนะครับเจ็ดเจ็ด
ไปแล้วปะ เฮ้ย มึงมันมีอีกหลายแผงเดี๋ยวเราไป
ไม่เอาไม่ชอบ
เจ็ดเจ็ดหมดครับ
ห้าห้ามีป่ะ
ห้าห้าหมดครับ
ห้าห้าไม่หมดนี่ไงคะ
อ๋อมีอยู่นี่มีใบเดียวครับพี่
เก้าห้าห้า
เจ็ด
ไม่เอาใบพี่แปดห้า
ช็อกช็อกอ่ะเอามา
นั่นแหละไปหมดเลย ครับผมขอบคุณมากครับ
แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงสองพันสี่เดี๋ยวให้ให้แคป
ให้เฮงๆรวยพี่นะ
พิมพ์คำว่าพร้อมแคปมา
กลับมาทำบุญนะ
ขอซื้อหวยแป๊บนึง
เจ็ด
โอ้ยหาใบพอ
ซื้อเลยพอดีมันซื้อแล้วคนน่ะ
สองห้าหรอ
เจ๊นุ๊กได้ตัวไหนครับเนี่ยสวัสดีครับ
เอาเอาเลขปิงปองหรือว่าใบแนวทางคะ
แล้วไปฟอง
เจนุเจนุคนละมี
ตัวที่มันถูก
พี่ฟอง
ว่ายุทธว่าดิครับ
หนูชอบห้างวดเนี้ย
ชอบห้าเหรอแปดห้าแล้วกันผมซื้อแล้ว
ใช่
ใช่
หนูชอบห้ากับเก้าแต่เน้นที่ห้า
เอาแล้ว
อ๋อผมซื้อแปดห้านะ
หนูก็ได้สองห้า
นี่นี่เราซื้อนี่เราว่าเราเลย
อ้าวไม่แน่
อ่ะแป๊บหนึ่งทุกคนค่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
แล้วหนูก็ฝันไปสองห้าเนี่ยเสียแล้วน้องรอน
ก็ว่าดิถามเราเปลี่ยนไปกันแท้
ถูกหวยหน้าเป็นไฟ
แป๊บหนึ่งนะทุกคนเจ๊ขออนุญาตซื้อลอตเตอรี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะรอได้รอนะเก้าหนึ่งหรอ
สองสี่หกร้อยบาทสแกนได้เลยครับพี่
เดี๋ยวกูดูก่อนมีมีมีเท่าไหร่จะซื้อให้หมดเลย
เห็นได้ยินแต่ชื่อ เห็นตัวจริงแล้ว
อันนี้ไปเท่าไหร่อ่ะ
ครับไปร้อยพี่ผมไม่ได้ครับพูดจุดเลขให้ครับพี่ถึงโชคครับผมขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะทุกคนเจ๊ขอซื้อลอตเตอรี่แป๊บนึงนะจ๊ะ
พี่หยิบ
เจ็ดร้อยครับ
อ้าวงง
จะได้ติดตาม
งง
แปดห้าศูนย์เนาะสวย
ใช่
ห้าสามสวย สามห้า
สามห้ามีครับพี่สามห้าอยู่นี่
เล่นไป
อันนี้ใบละสองร้อยหรอ
ครับสองใบสองร้อยไปร้อยกันเลย
ห้ากับเก้าอ่ะห้าเก้าน่าจะหมดแล้วแหละ
ห้าเก้าหมดเก้าห้าหมด
อ่ะเก้าแปดไปซีเก้าแปดวันดวง
เพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนเบา
เหมามาเลยพี่ผมให้ราคาส่งพิเศษ
ช่วงนะ
พี่เหมาหมดเลยไหม
ไม่เหมาหมดค่ะ หนูมีในกองไอ้นี่อีกในดิจิตอลอีก
โอ้โหเยอะ
ไปซื้อ
อ่ะ
ครับผม
อ่ะมาให้แคปละ อ่ะอันนี้คือเลขปิงปองจากวัดวาโยนะ
วันที่แล้วหนูถูกคนหน้างวดนี้หนูจะเอาสามตัวตรง
แล้วเดี๋ยวให้ดูใบเขียว เดี๋ยวให้ดูใบเขียวด้วย อันนี้คือเลขปิงปองจากวัดวาโยจะเอาใบเขียวก่อนหรือเลขปิงปองก่อนพิมพ์มา
เห็นคนสวยไม่ได้เลยเรียกอยู่นั่นแหละ
อ่ะทุกคนพิมพ์มาจะเอาใบเขียวหรือใบเขียวก่อนหรือเลขปิงปองก่อน อ่ะให้ดูเลขปิงปองก่อนนะ เลขปิงปองก่อนนะแล้วรอใบเขียวด้วย อ่ะให้ดูใบเขียวก่อนแล้วกัน ใบเขียวเจให้นี่ อ่ะมา เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ อ่ะอันนี้ใบเขียว อุ้ย
เจนุกพารวย
นี่แหละตัวจริงเสียงจริง
อันนี้ใบเขียวนะอ่ะดู
กดติดไลค์ติดตามได้ทำไปเพจเจ๊นุ๊กมาพารวยนะครับ
เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงเก้าเก้าเก้าค่ะเพจ
เออเพจ
อ้าวเพจเพจนี้
เจนุกบารมีมหาเฮง
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
นี่เขาไลฟ์สดอยู่
อ่ะ
เห็นจำได้อยู่เดี๋ยว
มหาเฮงเก้าเก้า
เออ
ใช่
อันนี้ใบเขียวนะ capture นะคะ capture ชอบห้า อ่าแคปมาเสร็จยาไทยค่ะไทยค่ะ โอเคนะอ่ะเลขปิงปองต่อไปเลขปิงปองนะ ต่อไปเลขปิงปองนะคะ เลขฝันเจ๊ว่าจะไม่เอาอ่ะจะเอาเลขปิงปองนั่นแหละเดี๋ยวเลขมันจะเยอะเกิน
เอาร้อยเลยครับ
อ่ะ เลขนี่จับได้เลขนี้ อันนี้คือปิงปองค่ะที่จับได้ นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านไม่รู้เหมือนกันมาไหมนะได้เลขหาม นี่นะคะอันนี้คือเลขฝันแหละเพราะว่าให้แค่นี้แหละ เพราะว่า เอาเลขนี้แหละเดี๋ยวเลขจะเยอะเกินเดี๋ยวเจ๊จะเขียนเลขฝันเป็นเลขนี้ อันนี้คือเลขฝันค่ะเลขปิงปองเพราะว่าเจ๊ไม่ได้ฝันพูดจริงๆเอาเลขนี้เลยค่ะเดี๋ยวเลขจะเยอะเกิน นี่ค่ะคือเลขฝัน อันนี้นะดูแล้วนะอ่ะใครไม่ทันใบเขียว อันนี้ละค่ะเลขฝันไปเลยใส่เลขฝันไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเลขเยอะเกินไม่เอา วัดดวงไปเลยค่ะถ้าดวงมาก็มาเลขเข้าก็เข้าอยู่ที่ดวง นะคะ ชอบเลขไหนตามใบนั้นชอบอะไรตามเลขนั้นชอบ ไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะ เจ๊นุ๊กไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ สุดแล้วแต่อยู่ที่งวดนี้สัญจรสระบุรีป่ะ โอเค มาค่ะโอเคแค่นี้นะ
โอ้ยแต่ก่อนติดตามเพจตลอดรู้หวยต้องหวยปล่อยให้เร็วด้วย
โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน โชคโชคหมันหมันกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอ เลขสายด่วน โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ